สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อน FC นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาไถนะครับ นี่ก็มาได้เช้าเลยนะมื้อนี้นะครับ7 โมงเกือบ8 โมงเช้านะครับ มื้อนี้อากาศดีแน่น้อยนะครับช่วงเช้านะครับก็เลยสิมาถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ก็สิให้แหนงไว้นะประมาณ3-4 ไร่นะครับ ไร่นี่จะเป็นหน้าดินหลายแบบแห้งนะพี่น้องนะครับทั้งไถ เขาเนี่ยไถบ่เขาเนี่ยนะครับเนื่องจากนะฝนมันบ่ต่อเนื่องนะ ฝนตกมานี่ก็ได้ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับพี่น้อง น้องมองไถบ่พอก็ได้กิน4-5 พันเอานะพี่น้องนะ ตอนบ่น่าเกลียดนะ มื้อนี้ก็มาไถพี่น้องได้เบิ่งนะแถวหันนะ เพื่อนๆนะเพิ่นก็ได้คอมเมนต์เข้ามาอยู่นะ มาสอบถามนะว่าเฮ็ดคลิปนะ หาทางออกจากไร่นาแน่เพิ่นว่านะพี่น้อง <laughs> แต่ผมยังบ่ไปตอบคอมเมนต์เพิ่นอยู่นะ หาทางออกจาก ไร่นาเองไดเนาะบัดนี้ผมก็ ว่าหาทางออกจากไร่นาผมก็ว่าต้องเก็บงาน เก็บขอบเก็บมุม เก็บหัวงานมันแล้วก่อนนะครับ เก็บทางที่มันบ่แม่น ที่บ่แม่นทางออกเฮานะพี่น้องนะแล้วก็ มาเก็บสุดท้ายคือเก็บ ทางกองเฮาสิออกนะพี่น้องนะแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ ผมน่าจะเข้าใจ ถูกต้องนะที่เพิ่นคอมเมนต์มานะพี่น้องนะ นี่ก็ประมาณ คืออย่างผมบอกว่า3-4 ไร่นะครับแต่ว่าเป็นหน้างานที่ หัวงานที่ยาวมากนะครับ อย่างที่ผมได้ลงคลิปในคลิปก่อนนะที่คลิปที่แล้วนะผม ได้มาสอนนะครับการเปิดหน้างานนะครับ การไถเปิดหน้างานเฮ็ดจังไดให้เฮา ไถมันแล้วเร็วที่สุดนะพี่น้องครับ ก็คือเฮ็ดคือผมนี่ผมก็เฮ็ดสองงานนะครับคบเข้าหากันนะครับ แล้วก็มันไปเปิดร่องกลางที่มันสูงนะครับให้ในการร่องกลางสูงนะครับ ไถกบเข้าสองงานนะพี่น้องครับมันก็สิมาประจบกันนะครับอยู่ที่ ร่องกลางแล้วก็เป็นการเปิดดอกพอดีนะพี่น้องนะ นี่ก็ไถอยู่ที่รอบเครื่องอยู่ที่ 1,400นะครับ ไถเร็วสุดนี่ผมคือไถบ่เกินพันรอบเครื่องที่1,500นะพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็งานหลายแฮงครับ ก็ไปตามคิวที่เพิ่นจองไว้นะครับ ตรงใดที่ ไถบ่แล้วนะครับ ก็คือต้องไปเก็บ มือใหม่นะครับมือที่ว่างนะครับพี่น้องก็ต้องบอกเพิ่นนะครับให้เพิ่นเข้าใจนะครับ ว่าผม สิเป็นคนไถนาให้ละเอียดนะครับบ่ เน้นความเร็วนะครับพี่น้องครับ คือมือหนึ่งบ่เกิน20ไร่นะครับ หลายสุดก็20ไร่นะครับ นอกจากสิไร่ใหญ่ดีนะครับ ว่าแถวบ้านผมก็ บ่ค่อยมีไร่ใหญ่นะครับตรงหนึ่งสิมีจักไร่หนึ่งนี่นะครับ นอกนั้นก็สิเป็นไร่น้อย ขอถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งซื่อๆนะครับนี่ นะครับอีกงานหนึ่งนะครับนี่พี่น้อง หัวงานทางรถผมอยู่นี่มันสิกว้างนะครับมันสิกว้างกว่าหัวงานทางพุ่นนะครับ นี่นะครับ กว้างมากเลยนะครับถ้าเราบ่เฮ็ด สองงานแบบที่ผม พาเฮ็ดจังซี่นะครับนี่นะครับ มันคือมันสูงร่องกลางจังซี่นะครับ ก็คือมันสิได้แล่นหัวงานไกลนะครับถ้าบ่แล่นหัวงานไกลก็คือต้องเปิดสองหน้างานนะครับ เปิดร่องกลางสองอันเลยนะครับมันก็สิบ่งามนะครับหน้าเพิ่นนะครับ เฮ็ดแบบผมจังซี่นะครับ ร่องกลางสิมีแค่ร่องเดียวนะครับพี่น้องครับ การไถนะบนสิไถได้เลยนะครับก็ไถได้เลยนั่นนะครับแต่ว่า การไถงามไถงามไถบ่งามไถหน้าพังหน้าบ่พังนี่ก็ อยู่กับ คน นั่งอยู่หลังรถไถนะพี่น้องครับ <laughs> หรือคนขับนะ แถวนี้แข็งแน่นะ เป็นไถนาที่แหลมเข้าไปนะ การเก็บร่องกลางนะครับ ในปีที่แล้วนะผมก็ได้ลงคลิปไว้อยู่นะพี่น้องครับให้พี่น้องเขาไปเบิ่งได้นะครับเก็บยังไงนะคือสีไปกินเบิดนะครับจงไว้ยังน้อยนะ บ่ต้องจงไว้หลายเลยพี่น้องนะ จงไว้นิดนึงแล้วก็ยกฐานขึ้นจักหน่อยนะ เพื่อเขาเก็บเทื่อเดียวเลยนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพี่น้องครับ คือสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ตามพยากรณ์อากาศนะพี่น้องนะครับเพิ่นก็ ไปเบิ่งในโทรทัศน์เบิ่งในโทรศัพท์พายุเข้านะพี่น้องครับ น่าจะพายุเข้า เกือบทั้งอาทิตย์เลยนะ อาทิตย์เริ่มจากมื้อนี้ไปนี่นะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นก็เร่งไถฮุดนะครับ บางช่วงก็ไถเข้านะครับบางช่วงก็ไถบ่เข้านะครับ นี่ก็ว่าอยากได้ผานใหม่นะพี่น้องนะเพราะว่าผมขยายผานล้อเนี่ยมันกว้างกว่าเก่านะ บาดนี้ผานมันบ่ค่อยยาวนะ ผานบ่ค่อยยาวแล้วครับเฮ็ดให้รถเป๋ได้นะครับ แล้วเขาก็อยากเป๋นิดนึงนะครับ แต่บ่ได้ลองตั้งคันท้ายใหม่นะครับแต่ก็น่าสิได้ บ่เป๋ปานใดอยู่นะครับถ้าตั้งคันท้ายใหม่นะครับ แต่ก็อยากได้ ระหว่างผานนะครับระหว่างกล้องหรือบัวนะครับก็อยากได้ แค่13 นิ้วนะพอดี อันนี้มัน11ครับ11นิ้วนะครับ ระหว่างผานนะครับความห่างนะครับ อยากได้จัก13ก็จะพอดีนะครับผาน6นะครับ ผู้ใดสนใจอยากแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับเปลี่ยนเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่มี ผานกล้องระหว่าง13นิ้วนะครับ นี่นะผมจะเป็นสองหัวงานสองงานนะพี่ นี่ผมจะมาเก็บงานนี้นะ สามารถวนไปได้ทั้งสองงานนะครับ ว่าง่ายคือกินสองเคยเลยเนาะนะครับ กินสองข้าวฮอตนะครับ <laughs> ขากล้องก็พังนะพี่น้องนะครับ สั่นแน่น้อยนะครับต้องขออภัยนะครับ ขากล้องมันโยกนะครับของติดกับโทรศัพท์นะพี่น้องครับ ตามที่เพื่อนมันก็เป็นเข้ามาบางที่ผมบอกในต้นคลิปนะคือมันว่าหาทางออกเฮ็ดคลิปหาทางออกให้แน่นะครับ เดี๋ยวไปว่าในคลิปหน้าพี่น้องนะครับเดี๋ยวผม ไถได้แล้วก่อนนะครับผมจะมาเก็บงานในเบิ่งนะครับ แดดก็เริ่มร้อนมาเรื่อยแล้วนะพี่น้องครับ ถ้าถ่ายในบนรถนี่ก็โทรศัพท์ก็ใครแน่นะครับถ้าไปตั้งนะบ่มี คนถือให้นี่ก็ร้อนแฮงครับ ก็เลยช่วงวันบ่ได้ถ่ายเลยนะครับงานนี่มีตลอดเลยนะครับ หัวงานนะหัวงานตรงนี้การเก็บนะต้อง ปัดออกข้างนอกนะเพราะว่ามันนอนหมองนี้นะนอนหมองตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ก็มาห้องอีกนะหน้าเพิ่นบ่เสมอนะผมว่าหยังนะแค่เฮาเฮ็ดมันหัวงานมันเสมอก็พอนะ บ่ต้องมันเป็นลงทั้งขอบนะพี่น้องครับ เอาการไถเฮาเบิ่ง ที่หน้างานเป็นหลักนะพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็เป็นดินทรายนะ ไถง่ายนะเพราะว่าโน่นทางหนึ่งทางที่ผมไปหันนะรอบหันนะ เป็นดินที่แข็งนะพี่น้องนะ ตกมาปีนี้นะครับงานหลายดีนะ ว่าปีที่แล้วนะผมก็ ไปไถไว้นะครับก็ สงสัยมันก็สิบอกต่อๆกันไปนะเพราะว่าผมไปไถผมเฮ็ดดีทุกทงทุกหน้านะ เก็บมุมเก็บขอบนี่ผมก็คือ เก็บให้อย่างดีเลยนะพี่น้องครับ เฮ็ดผลงานไว้นะครับ ปีต่อมาต่อมามันก็จ้างเขานะพี่น้องนะ บ่ต้องไปคิดน้ำงานบ่ต้องไปเรียนน้ำงานนะเดี๋ยวเพิ่นเรียนหาเฮาเองนะ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีเนี่ยก็คือ สิเรียนหาส่ำใดมันก็บ่จ้างเขานะพี่น้องครับ เฮ็ดดีไว้เลยนะเฮ็ดดีไว้บ่ต้องไปเฝ้านะครับ เราก็ไถปกติเก็บงานหัวงานที่แบบที่เราเคยเฮ็ดประจำนะ เป็นหลุมเป็นบ่อกับถมเพิ่นนะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะผมไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องนะเรามีอย่างไรนะมาไทยบรรยากาศพี่น้องไปเบิ่งที่นะ มาพูดมาคุยนะ พี่น้อง กับพี่น้องนะพี่น้องมือเศร้านะพี่น้องนะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ